สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเช็คแอร์กันกับ ฮอนด้าแจ๊ส คันนี้นะครับ จากที่เจ้าของรถเขาแจ้งมาว่า แอร์รถเนี่ย คือ มันเย็นช้า มันเย็นช้าเย็นไม่ฉ่ำนะครับ มันเย็นยังเย็นอยู่แต่ว่ารถจอด ในที่แดดร้อนๆเนี่ยเขาบอกว่ามันเย็นช้าว่างั้น อันนี้เราก็จะมาเช็คดูนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูที่แรงดันก่อนนะครับ เช็คแรงดันนะครับนี่ไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะเราก็ไปสตาร์ทเครื่องเช็คแรงดันนะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ เปิดแอร์ ความเย็น ปกติที่เขาเปิดนะฮะ เอ ซี ปุ่มนี้รู้สึกว่าไฟจะ ไฟมันจะหายไปนะครับ อันนี้ฮะ อันนี้ผมแก้ได้นะครับเดี๋ยวจะแก้ให้ดู ว่าปกติเนี่ยไฟมันจะเป็นออกสีฟ้าๆนะครับมันจะมีหลอดไฟหรี่ก็สามารถที่จะสลับกันได้นะครับ สลับมาใส่มันก็จะไปออกสีส้มๆแต่ไม่เป็นไรฮะขอให้ไฟมันติด ไปเช็คแรงดันกันสิครับเปิด แอร์ปกติ ดูที่แรงดันครับไฮก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พัดลมแอร์ พัดลมแรงปกตินะครับแรงดี สองตัวทำงานปกติ แต่ท่อ รู้สึกจะไม่ เย็นอยู่แต่มัน มันไม่ฉ่ำ นะครับ นี่เราก็จะทำการรื้อดูคอยล์เย็นภายในนะครับ ก็ เดี๋ยว ดับเครื่องก่อนนะครับ นี่ฮะ หรือดูคอยภายในแล้วครับผมก็จะรื้อชุด เอ่อกรองอากาศออกนะครับ ดูวิธีการรื้อจากคลิปที่แล้วนะฮะ ก็มีน็อตอยู่ไม่กี่ตัวครับมีเบอร์สิบ นะด้านล่างแล้วก็ ตัวนี้สกรูยึด ท่อแล้วก็ท่อตัวนี้นะครับ ออก ก่อนอื่นก็ต้องถอดขั้วแบตถอดยกแบตเตอรี่ออกก่อนนะมันจะได้ง่ายๆเพื่อที่จะถอดไอ้น็อตที่ วาล์วบล็อกด้านในนะครับ ถ้าไม่ถอดอย่างนี้ก็ต้องถอดตัวนี้ออกนะฮะ ตัวนี้ออกก็จะ ออก ยากนิดนึงนะครับก็ถอดอากาศออกเอาชุดกรองอากาศออกนะครับ นี่เลยครับยกแบตเตอรี่ออกมาเลยนะครับมันขวางขวางนิดนึง นี่ฮะ นี่ยกแบตเตอรี่ออกมาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะถอดชุดกรองอากาศ จะถอดปลั๊กแอร์โฟก่อนครับ ถอดปลั๊กแอร์โฟก็อย่าลืมถอดเก็บล็อกตัวนี้นะฮะ นี่ฮะถอดชุดกรองอากาศมาแล้วครับ นี่นะฮะ ชุดกรองอากาศถอดง่ายๆนะครับ ทีนี้มองเข้าไปก็จะเห็น เห็นไหมฮะ น็อตยึด วาล์วบล็อกเบอร์สิบนะครับต้องขันออก แต่ก่อนขันจะขันท่อออกนี่ก็ปล่อยน้ำยาทิ้งก่อนนะครับ ผมปล่อยน้ำยาทิ้งก่อนนะครับ นี่ฮะถอดน็อตแล้วก็ถอดท่อออกเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะไปทำการถอดภายในนะครับ นี่เราถอด ส่วนด้านหน้าออกแล้วก็จะจะมาถอดภายในกันนะครับ อื่นก็แผงตัวนี้งัดลงธรรมดานี่ครับแผงใต้ โอ้โหนะครับ นี่ มันต้องมีตัวร้ายแน่นอนนะฮะดูลักษณะเหมือน โดนกัดหายไปนะครับไอ้ ฟองน้ำตัวนี้ฮะ ให้ดูทีนะครับ หรือก็เอาแกะตัวนี้ออกฮะจะมีน็อต หัวสกรูหรือหัวเบอร์แปดสองตัวนะครับ นะครับมองไม่เห็นมืดนิดนึงนะครับ อีกตัวนึงครับฝั่งนี้ ออกแล้ว นี่นะครับเกะ โอ้ยนี่ก็ ฝุ่นนะครับฝุ่น เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาดู ฟิลเตอร์กันสิครับกรอง แอร์นะครับ จะเป็นยังไง ถอดมาแล้วฮะ นี่โอ้โห ตันไปหมดเลยครับ มีร่องรอยสัตว์ประหลาดด้วยนะครับ มูลหรือว่าขี้หนูนะครับ นี่ไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้เลยเศษเต็มไปหมดเลยนะครับ ตันแล้วนะฮะ นี่ก็สมควรเปลี่ยนนะครับ นี่ นะฮะถอดขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ถอดสกรูหัวน็อตสกรูเบอร์แปดนะครับ สองตัวออกก่อนนะครับ ถอดออกแล้วก็จะมี แผ่นเหล็กด้านหลังฮะมี น็อต อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังฮะ เบอร์แปดนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ แผ่นเหล็กออกก่อนนะครับ หัวน็อตเบอร์แปดออกแล้วก็เอาแผ่นเหล็กตัวนี้ออกเลยครับเนี่ย นี่นะฮะ แล้วก็ถอดปลั๊ก blower ด้วยครับ ปลั๊ก blower แล้วก็ปลั๊กตัวนี้ด้วยครับ นี้เราถอดปลั๊กไฟออกแล้วนะครับ ตัวในด้วยนะครับตัวนี้ ตัวนอกนี้ต่อไปก็ถอดสกรูตัวนี้นะครับ สกรูตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวล่าง ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ถอดสลิงตัวนี้ฮะ สลิงตัวนี้นะครับก็มี ตรงนี้ครับ สลิงตัวนี้นะครับอย่าลืมถอด ถอดแล้วนะครับสลิง แล้วก็สกรูนะครับ นี่นะฮะลงมาเลยนะครับตัวนี้ นี่ฮะ ต่อไปก็ เป็นชุด blower ครับ blower ก็จะมีน็อตนะครับ นี่หนึ่งตัว นี่ตัวหนึ่ง นี่ แล้วก็ซ้ายแล้วก็ข้างบนตัวในมันครับ เราถอดน็อตยึดออกมาแล้วเราก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ มันจะติดไอ้ พวกปลั๊กไฟอะไรนิดนึงฮะจะติดตัวนี้ก็ง้างนิดนึงครับ นี่ฮะ ง้างนิดนึงนะครับปกติเนี่ยมันจะมีรอยเฉือนตรงนี้ฮะ แต่ตัวนี้จะทิ้งไปนี่ครับเขาไว้ให้เฉือนเพราะตัวนี้จะมีโครงเหล็กยึดอยู่นะครับ แต่ผมไม่เฉือนนะผมยังยังคงว่าถ้าง้างออกมันจะงอนิดนึงนะฮะ ผมจะง้างออกก่อนนะครับ นี่นะครับออกมาแล้วครับ นี่มาดูกันแล้วโหฝุ่น ฝุ่นเยอะมากนะครับ เอามาก่อน นี่ ร่องรอยพวก สัตว์ประหลาดนะครับพวกหนูพวกอะไรที่มากัด กัดลงไปนะครับ มาดูภายในกันนะครับ นี่ฮะเจอละ ก่อนอื่นก็ ฝาครอบตัวนี้นะฮะ เอาออก เนี่ย ก็จะมีสกรูอยู่นะครับสกรูหัวแฉก นี่ฮะ ใส่ต่ำไปแล้วก็จะมีอยู่ในนี้ด้วยนะครับ สกรูฮะ เห็นไหม หัวสกรู เอาออกนะครับ นี่เอาสกรูฝาครอบออกนะครับมีทั้งหมดก็ หกตัวนะครับ ฝาครอบตัวนี้ แล้วก็ง้างออก จะออกยากนิดนะฮะมันจะติดแถวๆข้างบนนี่ก็ค่อยๆง้างออกนะครับ นี่ฮะ มันจะติดช่วงนี้ง้างออกดีๆนะครับ นี่ฮะ เราจะเจอคอยล์เย็นแล้วครับ นี่ฮะคอยล์เย็น ก่อนอื่นเราก็เอา ชุดนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ่อเบอร์ หกเหลี่ยมนะครับหัวหกเหลี่ยมเอาชุดนี้ออกแล้วก็เอาจะเอาชุด ของวาล์วบล็อกออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะต้องดึง ชุดนี้ออกมาแล้วมันติดฮะ นะครับติด ติด ต้องเอาชุดนี้ออกก่อน นี่ฮะเอาน็อตหัวหกเหลี่ยมออกแล้วครับเนี่ยสองตัว ออกจากตรงนี้แล้ว แล้วก็จะง้าง เป็นโอลิงครับมันออกยากนิดนึง โอลิงระหว่างท่อนะฮะ ต้องใช้อะไร งัดนิดนึงนะครับ ผมหาตัวช่วยก่อนนะครับ อาจจะออกยากนิดนึงนะงัดงัด เพราะว่าคันนี้ยังไม่เคยถอดก็จะแน่นนิดนึงนะครับ หาตัวช่วยกันนะครับ วางกล้องก่อนนะครับ งัดออกแล้ว ครับ หัวบล็อกนะครับนี่ นี่นะฮะ ก็เอาคอยล์เย็นนะครับออกมา ดูสิจะเป็นยังไง นี่นะครับ ดูอีกฝั่ง ก็ ไม่สกปรกเท่าไหร่นะครับ ก็ดูดูแล้วรู้สึกจะมีรอยรั่วอยู่เหมือนกันนะ ว่าเป็นคราบของน้ำมันคอมนะครับ นะฮะ แถวนี้นะครับ คราบของน้ำมันคอมนะรู้สึกจะรั่วนะครับตู้นี้ ว่าน้ำยาแอร์ก็ขาดนะครับ ขาดแล้วทำให้ เย็นไม่ฉ่ำนะครับ รู้สึกจะรั่วนะฮะรั่วแถวๆนี้นะ นะครับ แถวๆคอมันนี้นะครับ นี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับถอดคอยล์เย็นออกมาแล้ว ดูแล้วก็ไม่สกปรกเท่าไหร่นะครับยังดีที่ว่ามีกรองฟิลเตอร์ช่วยอยู่นะครับ แต่นี่สิฮะมาดูกัน เป็นคราบเหลืองๆของน้ำมันคอมนะฮะ เนี่ยฮะ ถ้ารั่วจากโอลิงตรงเนี้ยมันต้องเป็นคราบเหลืองๆจากโอลิงตรงนี้แต่ว่ามันอยู่ที่คอตัวนี้ฮะ คอตัวนี้นี่ครับเป็นคราบลงมาเลยนะฮะ นี่ฮะคราบน้ำมันคอม เพราะว่าเช็คจากแรงดันน้ำยาแอร์น้ำยาน้ำยาแอร์ขาดนะครับ ก็ทำให้เย็นไม่ฉ่ำหรือว่าสู้แดดไม่ได้นะครับ อันนี้ นี่ฮะคอมันนะครับรั่วอย่างนี้ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ถ้าใส่เข้าไปอีกก็จะซึมตัวนี้มันซ่อมไม่ได้ครับ ช่วงนี้มันไม่มีโอลิงนะฮะมันมีช่วงนี้โอลิงต่อตรงนี้นะครับถ้ามันรั่วตรงนี้ตรงนี้ต้องเป็นคราบนะครับ นี่เป็นคราบที่คอมาเลยนะครับรั่ว ต้องเปลี่ยนนะครับผม นี่นะครับเปลี่ยนไดเออร์ด้วยนะครับ ไดเออร์อยู่ตรงนี้ ต้องถอดกันชนออกนะครับ นี่ครับ อะไรที่จะต้องเปลี่ยนสิ่งที่ต้องใช้ฮะก็มีไดเออร์ ตัวนี้ตัวใหม่ตัวนี้ตัวเก่าครับก็มีคอยล์เย็นฮะ ตัวนี้ตัวใหม่ แล้วก็มีฟิลเตอร์ นี้น้ำมันคอมครับขวดนึงแบบเป็นสี ก็น้ำยา เอส เอส สองขวดเอาไว้ล้างท่อนะครับ นี่ฮะสิ่งที่ต้องเปลี่ยนนะครับ